พี่น้องเอ้ย ยายรัตน์ละ สิก้อยเนื้อเด้อเนี่ย มากินก้อยเนื้อนำกันเด้อ ตาหนวดซื้อมา ให้ก้อย
สวัสดีครับ บ่มีหมู่กินพี่น้องเอ้ย <laughs>
พอดีเราเอาตัวมันนี่ไปใส่ต้มตัวนั้นนะ ข้างไว้
เดี๋ยวสิซื้อเนื้อห้องไห้มาอยู่
ย่างเนาะ
เออ
เฮ็ดอันนั้นเที่ยวคมๆ
ผม
เพีย
อันนั้นเพียสดเด้อเด้อยังบ่ได้ต้มเด้อเด้อ
เนี่ย
เออ
ขี้บีแม่โผมีแต่ขี้ดินทรายใส่อยู่บ่
ก็ยังว่าบ่ได้บ่ต้องใส่ว่าพื้นหว่า
เออ อืม
ก็ยังบ่ได้ต้มเนาะมันยังบ่ได้กรอง
มีแต่ทราย คันกินข้าวกับปิ้งเนี่ย เนื้อ งัวเขาก็เอามาแต่ไส มามามาจากบ้านหนองบัวบ่ พูดละล้อพูดละพันนะ
ครับพี่น้อง กินก้อยเนื้อแซ่บๆต้องกันได้ครับเด้อ จะให้
มาเด้อมาเด้อ
ยายรัตน์ไทสกล ซองเพิ่นคือซองว่าไทสกลครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปลี่ยนอยู่เอาเป็นยายรัตน์ไทสกล
ไทยย่อเนาะ
เอาไว้พ่อกันตอนกินครับ กดสต็อปไว้นี่ครับ
เอาไปใส่ ตัวเครื่องนี้บ่
อ๋อ
ซื้อให้ใหม่ก็คือเก่าละบูนบ่นั่น
นี่บ่อ๋อ
เติมน้ำมันอยู่บ่จ๊ะ
ยังไปเอาของรถไปเล่นซื้อรถเจ้าเติมใช้รถไฟบ่
เอาก็ถามว่า
ทั้งขี่ไปเติมแล้วอ่ะ
แล้วมาแต่ไส ปานะเอา
ไอ้นั่นไปใช้ค่าเรือเข้ารถไฟไปขี่ยันมัน รับสมเพชร
เอา
ไปขี่โดนนะนะ
จักละถามเบิ่ง
ก็มักเหี้ยเลยนะฮะ มักไว้เลยนะ
อืมบ่ใส่
บี ใส่บี หัวหอม ไว้ใส่ต้มนะ
อันนี้ดีสดนะครับเนี่ย ดีสดดีสดสด
มาจากภาคใต้ค่ะ
เออผมอับลำ นี่อย่างเนี่ยผงนัวครับผงนัวผงนัวใส่ลายแซ่บลายใส่น้อยแซ่บน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ผงนัว
อย่าตกใจอย่าตกใจ
พ่อเอาอันนั้นมาให้เนี่ยทัพพีนะ
อืม เกลือนิดนึงอืม
สูตรยายรัตน์อยาก ยายรัตน์เราอยากเอามือพอได้เห็ด สะใจ มันบ่ถนัด ขมอำลำ ชิมก่อนนะ
เป็นไรผมปะ
ยัง
มันสิบ่หมดขวดซะบ่
เนื้อจะเอามาตากแล้ว
ยังนี่เด้
ลืม ตากเนื้อ
อันนี้ขั่วเอานะครับเนี่ยเฮ็ดหูดับตับใหม่แล้วล่ะเบิ่ง
บกัดก็ได้พริกหยวก
ข้าวคั่วลงไป
เดี๋ยวใส่ต้ม อันนี้บ่ใส่อันขี้เพี้ยเด้อพี่น้องใส่แต่บี
อ่าน้ำลายแตกสวดๆชิมก่อนครับชิมก่อนเอามือเลย
เอาซิม ได้บ่
มือเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเนี่ยนี่ครับเนี่ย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  อืม ขมมันล่ำครับแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย อืมดูดทอดนิ้ว <laughs> นะครับ แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ อืม เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
ก็สิออกเนี่ยเดี๋ยวก็อีเลยออกเนี่ย เรื่องนี้บ่เอาแล้วบ่
บอ ไม่เอา โอ้ย จานก่อนนะ โอ้ยหมด ต้องมาแต่ใส่ มาเด้อกินข้าวพี่น้อง อืม
มาครับมากินข้าวน้ำกันครับผมก้อย ต้ม
ไก่ เยอะ ไปเด้อกินข้าว
มามา ครับแล้ว
แล้ว พี่เนื้อเบิดสองตอน
มาซิมมึงโย
เออรถ
ไม่ใช่มันบกลมขึ้นหน่อยนอนนะ
มามา
เอาเอา เอา เอาก็เมีย
โถซ้อนไหนซ้อนเพิ่ม
ว่าเนี่ย
อืม
ซ้อน
ยุ
อย่าง
ซ้อนมันบอก
เมียตั้งหมดตั้งหลายตอน
เนี่ย
โอ้โทษเด้อพี่น้องเอ้ย นั่งงามบ่ได้เด้อ อย่ารัดนั่งงามบ่ได้เด้อกินข้าวบ่แล้ว พับเพียบ ลืมเอาบีใส่
ต้มส้มเนาะ
แล้วก็
ซื้อกระปุ้น จักกิโลมา ครับ คั่วกับปู เออ
ต้องชั่ววะ
โอ้ยบ่เบิ่งดูเฮ็ดบ่ออกแล้วบ่ออกแล้ววะ
เจ้าแล้วเห็นนั่น ให้น้องว่า ทองเฮ็ดเพาะออก
ทางลาว เอามาจากลาวพุ่น
กู้ห้า
หืม
ออกคือออกหลายดอก
โลละพัน
อืม อืม แซ่บแซ่บ ได้ใช่แมงมี เอาอีกมั้ยพอแล้ว
พอแล้ว
ยังอยู่
อืม
กินพร้อมไผ่พร้อม
ครับครับ อีกคำครับ
อือฮึ ข้าวข้าวบางม่วง
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
มัดจานหนึ่ง <laughs> ก้อยเนื้อ ตกไอ้น้องกินมัดจานหนึ่ง
นะครับ ก้อยกับแค่นี้แหละครับเนี่ย
แซ่บพี่น้อง
ต้ม ไว้พบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ยายรัตยังบ่อิ่มอยู่ครับ
อืม ของหวานเด้อ ตบท้ายกินข้าวกับบักม่วง
ไว้พบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ